วันนี้เรามาทำแกงหน่อไม้กันจ้า มาทำกันแบบบ้านๆเลยนะจ๊ะ ใช้เตาอั้งโล่หรือว่าเตาฟืนของเรานั่นเองค่ะ เขาเอิ้นว่าเตาฟืนหรือเตาถ่านฮึ อันนี้ เออ นั่นล่ะ ใช้ได้ทั้งสองจ้ะ ขั้นตอนแรกนะคะ กะพวนละค่ะ บังคับให้บักพ่อค่ะ ดังไฟ ซ้ำสิดังได้มื้อเจ้าเอ้ย ก็บ่พ้นมือนางบีอีกคือเก่า ดูค่ะ ถึงท้อง ท้องก็ใหญ่อึ้งลึงอยู่ บัดนี้มาดังไฟอีก มื้อเจ้าเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน แต่พูดถึงว่านะคะ เวลาเราใช้เตาฟืนหรือว่าเตาถ่านทำกับข้าว นางบีบอกว่า นางบีคิดว่ามันได้อารมณ์กว่านะคะ บักพ่อนะคะ ก็ไปเอาสาดเอาเสื่อค่ะ กวาดเกิดออกนะคะ เพิ่นสิปูสาดพวนเด้ กูหัวแต่เห็นเนาะ มึงกัดแข้วกัดคางใส่กูตั๊วนี่ บักอันนี้ก็ได้ นี่คือเครื่องนะคะ ที่เราไว้ทำแกงหน่อไม้กันจ้า กว่าดังไฟสิติดเอ้ย มื้อเจ้าก็ลบกันไปหลายตลบเติบอยู่จ้ะ ไฟติดแล้วค่ะ บาดนี้นะคะ ในขณะที่นางบีทำไปด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นางบีก็ไลฟ์สดไปด้วยค่ะ ไลฟ์ตั้งบักสองช่องสามช่องเลยเด้หมู่เจ้าขา อยู่กรุงเทพฯค่ะ หาน้ำใบยะนางยากยากค่ะ นางบีก็เลยให้น้องไปตลาดค่ะ ไปหาควานซื้ออยู่ในตลาดนะคะ สรุปแล้วก็ได้มาห่อหนึ่งจ้ะ โอ้ย อันนี้เขาเอิ้นเป็นถุงค่ะ บ่ได้เอิ้นเป็นห่อ ส่วนข่านะคะ ก็เป็นข่าที่นางบีปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ แต่ตอนนี้ฮื้อออกเบิดแล้วจ้ะ อารมณ์คุณแม่เนาะ เดี๋ยวอยากได้สวนผัก เดี๋ยวอยากได้สวนดอกไม้ ตามนั่นแหละจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเบียร์นะคะ ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยัง ข้าวเบียร์นั่นแหละ ข้าวเบียร์เด้อ ข้าวเบียร์บ่แม่นข้าวเหลาค่ะ ตำข้าวเบียร์ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็เอาลงไปใส่หม้อนะคะ นางบีก็สิใส่ก่อนที่จะเอาหม้อขึ้นไปตั้งไฟนั่นเองค่ะ หมู่เจ้าขา ถ้าเกิดว่ามันฮ้อนแล้ว ข้าวเบียร์มันสิเป็นตอนค่ะ เฮ็ดไปนำก็สิสอกบักอันนี้ไปนำแหละค่ะ หมู่เจ้าขา เพราะว่าอะไรคะ ทุกคนก็เห็นนะคะว่าไอ้สติ๊กนั่นกวนนางบีมากเลยค่ะ ก็ใส่พริก ใส่หอมแดง ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ก็ตำค่ะ แต่ว่านางบีจะไม่ตำให้มันแหลกนะจ๊ะ เพราะว่าอยากให้มันเป็นสีสัน ส่วนคนที่อยู่ข้างหลังก็กวนค่ะ เว้าพุ้นเว้าพี้แน่ หายใจรดกกหูบ้าง โอ้ย หมู่เจ้าเอ๋ย จั่งแม่นหนหวยนะคะ ก็เป็นบักพริกที่แบบว่านางบีก็ตำพอแหลกส่ำนี้แหละจ้ะ หมู่เจ้าจ๋า เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่หม้อไปเลยจ้ะ มันก็ยังบ่ทันได้เซากวนนางบีอยู่ หมู่เจ้าเอ๋ย จั่งแม่นคัก เอาเสร็จแล้วให้ไอ้สติ๊กยกไปขึ้นตั้งไฟค่ะ เฮ็ดไปนำเล่นไปนำ โอ้ย ทุกคนปวดหัวกับนางมาก และนี่ก็คือถาดเครื่องเคียงและเครื่องต่างๆนะคะ ที่เราสำหรับแกงหน่อไม้นั่นเองค่ะ ไอ้สติ๊กนะคะ คุณพ่อก็รับบทให้นั่งคนค่ะ เพราะว่าเราใส่ข้าวเบียร์ลงไป นางบีกลัวมันติดก้นหม้อค่ะ ให้นั่งคน ป๊าด คนกับคนโพด คนแน่ คนเหลือ มาถึงขั้นตอนที่เราจะเอาของใส่หม้อแล้วนะคะ นางบีก็จัดการเด็ดอีหยังก่อนนั่น บักเขือพวงลงไปก่อนค่ะ เฮ็ดไปนำด่าผัวไปนำนะคะ หมู่เจ้าขา สไตล์นางบี กะจักว่าผู้ใดสิอดด่าได้เนาะ โอ้ย เบิ่งมันแหน่ ถ้าไม่กวนส้นตีนก็คือไม่ใช่อ้ายสติ๊กนะจ๊ะ นางบีก็หยิบอันนั้นอันนี้ใส่ไปค่ะทุกคนค่ะ สติ๊กรับหน้าที่คือคนอย่างเดียวค่ะ ก็มีฟักทองมีบวบด้วยนะจ๊ะ มีเห็ดนำค่ะ มีเห็ดเฟียงนั่นเองค่ะ เห็ดฟางบ้านเรานั่นเองค่ะทุกคน นั่น ใส่ลงไปแล้วจ้ะ แซ่บ ขั้นตอนปรุงแล้วนะคะ นางบีก็ใส่เกลือลงไปก่อนเลยค่ะ 1 ช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ใส่บ่หลายค่ะ ใส่แค่ 2 ช้อน บัดนี้ก็สิมีอันน้ำปลาร้าเด้อค่ะ ตัวนี้นะคะ หมู่เจ้าค่ะ นางบีเองก็ค่อยๆใส่ค่ะ เพราะว่ากลัวมันจะเค็มนะคะ ถ้าเกิดว่าเค็มแล้ว โอ้ย ลำบากเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เค็มนะคะ เราก็สามารถเติมไปอีกได้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่า เออ ใส่เทื่อละหน่อยๆนี่ล่ะ ซิมเบิ่งค่ะบัดนี้ สรุปแล้วบอกว่าให้เอาไปเทถิ่มจ้า เพราะว่าบ่แซ่บ <laughs> เว้าเล่น แล้วก็ใส่พริกโดดนะคะ เขาเอิ้นว่าพริกโดดบ่ พริกขาวนั่นแหละ เออ ลงไปค่ะ บักสติ๊กไอ้เฮ็ดกล้องนางบีเหี่ยค่ะตอนนี้ มันก็เลยขึ้นแสงขาวผู้พวบพาบๆเด้อค่ะ เด้อ นางหันเด้อหมู่เจ้าขา เอ้า บัดใดแท้บักแก้วตัวนี้บ่แม่นบักสติ๊ก โอ้ยเนาะ ขอโทษอ้ายสติ๊กด่าผิดคน ก็รอให้เดือดนะคะ หมู่เจ้าขา ก็คนไปอีกรอบนึงค่ะ มาถึงขั้นตอนที่มันจะสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ใบโหระพา ไม่ใช่ ใบแมงลักค่ะ ผักอีตู่ แล้วก็อันผักข่านะคะ ผักข่าภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใดหือ ข้อยก็ลืมคือกัน ใส่ลงไปนะคะหมู่เจ้าขา พอแบบว่ากลิ่นมันออกนะคะ นางบีก็จะไม่เอาไว้นานค่ะ เพราะว่าย้านผักมันอันบ่เป็นสีเขียวแหม เออ ก็ปรุงลงค่ะ ปรุงลงแล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ คนถ่ากินเต็มเลยค่ะหมู่เจ้าขา ก็บ่เป็นหยังค่ะ ยินดีที่จะทำให้กินนะคะ เพราะว่านางบีเองชอบทำกับข้าว ทำไปด่าผัวไปอร่อยที่สุดเลยจ้า เฮ็ดไปนำพุงกะสวดไปนำเนาะหมู่เจ้าเนาะ โอ้ยเนาะ ขออภัยในความบ่เรียบร้อยเด้อจ้าเด้อ นางบีเองก็ท้องเข้าเดือนที่ 8 แล้วค่ะหมู่เจ้าขา อีก 50 วันแล้วนะคะ อ้ายสติ๊กก็สิได้เห็นหน้าลูกเพิ่นแล้วจ้า บาดนี้ก็ซิมค่ะ ซ้ำสิได้ซิม ซ้ำสิได้กินหมู่เจ้าเอ๋ย มันฮ้อน เอาเข้าเอาออก เอาเข้าเอาออกอยู่ค่ะหมู่เจ้าขา โอ้ พวนนะ <laughs> ฮ้อนบ่ฮ้อนก็เบิ่งสีหน้าเอาโลด เฮ้ย บักพ่อมาแล้วค่ะ เพิ่นอยากซิมนะคะ เขาอยากซิมค่ะ ซิมไปซิมมาหมู่เจ้าเอ๋ย ตอนแรกก็บอกว่าขอซิมคำหนึ่ง บัดนี้ซิมไปซิมมาบอกว่าสิขอซิมเบิดถ้วยได้บ่ว่าซั่น โอ้ยเนาะ ก็จั่งแม่นคัก แซ่บซั่นแล้วเพิ่น จนว่าขออีกแล้วก็ขออีก งึดแฮง เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้นะคะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะหมู่เจ้าค่ะ วิธีการทำก็ง่ายตามนั้นเลยจ้า